ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ คลังโอน ห้าพัน อีก เจ็ดแสน คน ปิดทบทวนสิทธิ์สิ้นเดือนนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาพูดถึงการโอนเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ข่าวล่าสุดจากกระทรวงการคลังนะคะ นายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะ ว่าการเยียวยาเยียวยา ห้าพัน บาทตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ภายในสัปดาห์นี้จ่ายเงินครบ สิบห้า ล้านคนโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมจ่ายเงินจ่ายกลุ่มเยียวยาในเกษตรกรเคยมีปัญหาแล้ว สี่แสน คนไปแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง จ่ายอีก เจ็ดแสน คน โดยขณะนี้นะคะยังเหลือการทบทวนสิทธิ์อีก สองจุดสี่ แสนคน แบ่งเป็น แปดหมื่น คนนะคะกำลังตรวจสอบแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้นะคะ แต่อีก หนึ่งแสน คนมีปัญหาไม่เจอตัวนะคะ เนื่องจากแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่อาศัยจริงนะคะทำให้ทบทวนสิทธิ์เดินทางไปหาไม่พบตัวตนนะคะ ดังนั้นนะคะให้กลุ่มนี้เดินทางไปแสดงตัวตนที่สาขาของธนาคารกรุงไทยนะคะ โดยยังมีอีก หกหมื่น คนนะคะ ติดต่อไม่ได้ กระทรวงการคลังนะคะ ประกาศให้เวลาจนถึงปลายเดือนนี้นะคะ หากยังตรวจสอบไม่ได้และหากยังตรวจสอบไม่ได้จะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการนะคะภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ พยายามปิดการทบทวนสิทธิ์เนื่องจากในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เป็นการจ่ายเงินในรอบที่สาม เดือนที่สามแล้วนะคะ ถือเป็นเดือนสุดท้ายดังนั้นกระบวนการตรวจสอบและทบทวนสิทธิ์นะคะ ควรจะให้ได้ภายในเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนั้นนะคะ ให้รอการช่วยเหลือในกลุ่มอื่นๆ ที่รัฐบาลจะออกมานะคะ มองว่าคนทั้ง หกสิบหก ล้านคนนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐทุกคนนะคะ แต่การช่วยเหลืออาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะผลกระทบต่างกัน นายลวรณกล่าวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะคะ แม่บุ๋มก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะสำหรับใครที่จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ใครนะคะที่จะเป็นหนึ่งใน เจ็ดแสน คนพรุ่งนี้กับมะรืนนี้นะคะ ได้เงินแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แจ้งแม่บุ๋มด้วยนะคะ แม่บุ๋มจะได้แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ